ฮกหลงนะคะ ฮกหลงต้นนี้มีอายุนานมากแล้วค่ะ ยี่สิบสองปี สวยค่ะ มีสามใบนะคะ หนึ่งหลอดก็กำลังจะกางค่ะ สีสดใสมากเลยค่ะ สีหวานเชียว สวย สวยมากๆเลยค่ะ หัวโต ไม่ได้ผ่าหัวนะคะ เป็นหัวดั้งเดิม แล้วด้านล่างก็มีเขี้ยวเยอะแยะเลยค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ขายที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ กระถางนี้ ใครน่าจะเป็นเจ้าของ